สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเราเหมือนเดิมกับช่องเอเดก็สุเปวันนี้
เป็นวันคริสต์มาส
มาแล้วนะคะ
อืม แล้วก็ จะไปแจกขนมให้กับพี่ๆนะคะ วันนี้เราก็เตรียมขนมมาแล้วไหนขอดูหน่อยถุงใส่ขนม โอเค
ไม่หนัก
โอ
แล้วก็
โอเค
ถ้ากลับมาเดี๋ยวรีวิวอันนี้กันนะคะ
โอเค รีวิวของเล่น
รอกันหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมารีวิวของเล่นด้วยใช่ไหมคะลูก โอเค ไป เดี๋ยวเราไปแจกขนมพี่ๆกัน โอเค
Merry Christmas.
อ่า
เป็นไงบ้างคะ
และ ก็เราก็ไปแจกของกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
จ้า
โอเค แล้วก็อย่างที่ เห็นเลยก็คือเราถ่ายรูปตอนที่เราไปแจกขนมกันมาเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วย อย่าลืมกด
ไลค์
กด
ทักไฟ
และกดแชร์
แชร์
ให้เราด้วย และเดี๋ยวจบคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปแกะของขวัญวันคริสต์มาสของนาดากันอย่าลืม
เพราะว่า เพราะว่ามันดึกแล้วมันจะใกล้ดึก
กลัวมันดึก อ่า เดี๋ยวมันใกล้จะดึก เดี๋ยว แสงจะไม่พอใช่ไหม และเดี๋ยวยังไงอย่าลืมติดตามเราด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าของขวัญที่นาดาได้ในวันคริสต์มาส
น่ารักไหมคะ
จะเป็นอะไร อืม ก็ติดตามเราด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย Merry Christmas เย
คิดมา กเย้
้